สวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับพี่ที่เขาเจอ
ตรงนี้ครับที่ขุดเจอหลุมประมาณ
อืม
สามสิบหลุม
สามสิบหลุมเลย
ครับสามสิบหลุมเป็นหลุมโครงขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณเขาว่าประมาณพันปี
พันปี
พันปีเมื่อที่แล้วยายบุญเข้า ตรง
ตรงๆเลยหกศูนย์
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
ระวังจะอันนะลูกรีบซื้อนะ
ครับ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 
มันจะอันอีก
มาตัวลูกตัวหลานบอ
โอ้ยจะตัวเห็ดอีหยังเนาะ
แล้วนอนตัวมาลูกหลานทุกตัวเก่าเด้
โอ้ยมันก็ทุกบ่ทุกบ่ทุก
วันนี้ก็ทุก
บ่ทุกอีหลี
ผมไม่อยากหรอกมือเนี่ยผมอยากเนี่ยผมเหนื่อย
อ่าขอ ศูนย์ไม่มาลูก
วันนี้ไม่มีศูนย์ครับผม
ศูนย์ไม่มา
ครับผม
ศูนย์ไม่มาจริงๆวันนี้ศูนย์ไม่ไม่มา
ครับ
เขาไม่ให้มา
ครับ
ใช่ศูนย์ไม่มา
บ่มากนะครับเรื่องนี้นะครับ
ศูนย์ไม่มาลูกศูนย์ไม่มาไม่มาจริงๆอืมสี่
ครับ
สี่หนึ่งดังหมดแล้วดังแน่นอนดังแน่นอน
ดังแน่นอน
ดัง
สาธุกราบแล้ว
ครับ
ยายบุญกราบ
ท่านผู้ชมทั้งร้อยห้าสิบท่านเนาะ
เออ
โอ้ยมาเยอะกว่าเลยกำลังไล่รถกำลังปอดลอย
กระดูกคนโบราณเขาเขามาทำไมเขามาทำไมอ่ะ คนกระดูกคนโบราณได้รับบุญรับกุศลแล้วขอให้แผ่บุญแผ่กุศล โบราณปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเทวดา บทเองเขาจะขึ้นให้เห็นเอง โอ้ยมาเยอะแยะอีกแล้วเนาะ
ครับผม
มาขอโชคขอลาภขอลาภ
อืม
คนโบราณสมัยปู่ย่าตายายสมัยโบราณ
ครับ
อจิหลังกงจัวอมมงกะละตาอังมงจิอิมะอุยมิเกียนอุยกะปะโรปอ โอ้ยที่เจ้าอีกะปังรวยมวยโอ้ยก็ซอยนอยไกไลไม่ใส่ไอ้ในก็คุยล้วนมวยโอ้ยคุยนุยตัวย
ภาษาโบราณ
อารมณ์โอ้ยที่มาเอาเตเนียงบันจุเตบันจะเตโอ้ยบิกะปะโอ้ยมวยโอ้ยก็ซบโอ้มวยตุยอีมังโอ้ยก็จัวโอ้มกะปะลงปุย อีละกังละก้อย ละกูละกี้ละกะละก้อยละกี้ละกูละกี้ ตอนนั้นหกศูนย์ใช่ไหม
แม่หายแล้ว
ครับผม
หกศูนย์
ครับ
ลดขึ้นมาลงมาอีก ลดลดขึ้นมาลงลงมาอีก
ลดลงมา
ลดลงมาอีก
ลงมา
ครับ
ยังยังยัง
ยัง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 ไม่ให้
ลดลงมาอีก หกศูนย์เก้าศูนย์มันลด
ลดก็เป็นห้าศูนย์บอกครับ
อย่าพึ่ง
อย่ารู้ดีกว่าทางทรง อย่ารู้ดีกว่าทางทรง อย่ารู้ดีกว่าทาง
ห้า ห้าอะไรเนาะ สอง
พุ่งไปเลย
โอ้ สาธุ สาธุ
ระวังจะอันนะลูกรีบซื้อนะ
ตัวตัวลูกสิมาตัวลูกตัวหลานบ่
โอ้ยจะตัวเห็นอย่างเนาะ
แล้วเนาะตัวมาลูกหลานทุกข์ตัวเก่าเด้
โอ้ยมันก็ทุกบ่ทุกบ่ทุก
บ่ทุกบ่
ทุกบ่ลี
ทุกผมไม่ยานหรอกคือมือผมยานแต่ผมรวยนะ
ห้าสอง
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 เอาเลย สามตัวอย่าพึ่งสามสามตัว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่คุย
ที่แล้วยังไม่แข็ง
อย่าโก
เดี๋ยวรอสามตัวนะครับผม
งวดนี้ศูนย์ไม่มาลูก
อืม
ศูนย์ไม่มา
ครับผม
ศูนย์ไม่มาจริงๆ
ครับ
ศูนย์ไม่ได้มา เขาไม่ให้มา
ไม่มา
ใช่ศูนย์ไม่มา
ศูนย์บ่มานะครับงวดนี้นะครับ
ศูนย์ไม่มาลูก ศูนย์ไม่มาไม่มาจริง
ครับ
อืม
ๆสี่หนึ่งล่าง
สี่หนึ่งล่าง
เอาเลยสี่หนึ่งล่าง
สี่หนึ่งล่าง
หกศูนย์ห้าศูนย์ ไม่ใช่ห้าสอง
ห้าสอง
เออห้าสองบน
บนสองบน
สี่หนึ่งล่าง
สี่หนึ่งล่าง
ห้าสองบน
ห้าสองบนสี่หนึ่งล่างนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
เขียนนะครับปากกาเขียนนะครับผม
เข้าหรือไม่เข้าแล้วแต่ แล้วแต่อ่ะ
ยังมีปากกาไหม
โบราณ เป็น
กระดาษผมมีอยู่ในรถ
เงียบเงียบ
กลับไปด้วยนะลูกกลับไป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 กลับด้วยนะไปกลับอย่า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 ไปกลับนะ
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
รอสรุปแปดห้าสอง
แปดห้าสองนะลูก
แปดห้าสอง
แปดห้าสองล่าง
ล่างสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่เอามาคืนเป็นอะไรไม่รับรองนะ
ครับครับ
ไม่รับรองจริงๆแน่นอน ถ้าเป็นอะไรอย่ามาโทษนะ เป็น ถ้าไม่เอามาคืน อยู่ของเขาของเขา อย่าเอาของเขาไปอยู่ไปไปไม่ได้
คนขอขึ้นบอก
เจ้าของเขาไม่อนุญาต ถ้าฝนตกมาเปียกถ้าเราไม่รีบทำ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับที่ขอมาทีหลังนะครับ
นางหาคุณเดียวได้ลูก
ได้เก็บกัน
เดียวได้นั่นเห็นไหม
ครับครับให้ดูเนาะ
เดียวได้เห็นไหม
ตามนี้เลยนะครับผม
แปดห้าสองกับสี่หนึ่งครับ
ไล่ไม่เป็นไรพี่ไล่กันนั้น
เอาสองตัวนำหาสองนำเขียนสองตัวให้นำว่าเขียนสองตัวไว้นำเพิ่นว่าหาสองเพิ่นว่า
เขียนสอง ห้าสองบุญไปกลับไปกลับเออไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับนะครับไปกลับไปกลับเนาะ
ไปกลับ
จัดให้จัดให้ครับจัดให้เต็มเต็ม
นี่นะครับไลฟ์สดนะครับเราชมอยู่ ที่นะครับ
ๆเดี๋ยวให้กลับเอาเองโอเค
คุณยายบุญ
อารมณ์มากินแล้วมาเอาคนเกียอัง
ร้อยปีนะครับตรงนี้
เจมันโยกมันมันมันอยู่ไม่นานหรอกลูก ยายทำอะไรไม่ทำนานหรอกแป๊บเดียวยายก็
แคปไว้เลยเนาะ
เพราะอะไร
เราหมดเลยแม่ก็หมดตีเนาะ
โมตี โมตีถอยเดียง
โมติด
โมตี ถ้ามันโรคกับมันบานโมถ้าโรคกับโม
ยายไปมุ่นได้ไง
เออ
เอาไอ้ใบงวดตั้งใบงวด
ใบงวด จบใบงวดเจมันโมเด้อ
ขอไลค์คนละแชร์นะครับดีนะครับผม
เพิ่นสิให้สามงวด
เขาจะให้สามงวด
อ๋อครับสิให้สามงวด
เดี๋ยวยายไม่มานะลูกนะนี่งวดที่สองนะ
ครับ
ยังอยู่งวดหนึ่ง
ยังเหลืออีกงวดหนึ่ง
ยังเหลือ
งวดนี้ สงสัยทั้งบนทั้งล่างเลยมั้งนี่
อันนี้แล้วแต่นะ เอาพลิกเอา
พลิกเอา
ทำดูอันไหนตัวล่างอันไหนตัวบนก็บอกแล้วก็ต้องบอกหลายครั้งลูก
ครับผม
อืม
ครั้งเดียวก็จบ
ครับผม
แคปไว้เลยนะครับ
ครับผมงวดที่แล้วหกศูนย์นะครับผม บนล่างเลยนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผม ครับผม
ดีเกิดปาร์ตี้
ครับผม ครับผม
สา
สาธุ คนละไลค์คนละแชร์นะครับ ฟ้าร้องนะครับผมตอนนี้พี่เพชรพี่เพชรทำไมมาเลย
ที่เสร็จครับผลมาแล้วครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม